สวัสดีครับ นี่คือ insight News อลังไม่ไหว ชาวด้อมอิงฟ้า เปย์หนักสุดใจ ทองคำสิบแท่งเงินสดจุกๆ สุดใจมาก ก็เรียกได้เลยว่าเธอคนนี้ปังสนั่นหวั่นไหว ได้รับความนิยมไม่เปลี่ยนสำหรับอิงฟ้าวราหะ ที่ล่าสุดแฟนคลับสร้างความฮือฮากับการเปย์แบบจุกๆก่อนเริ่ม งาน The Grand Concert อิงฟ้ามหาชน สอง ซึ่งด้อมอิงฟ้าได้ทุ่มทุนสุดๆ จัดเซอร์ไพรส์ฉลองความสำเร็จของอิงฟ้า มอบทองคำแท่งและเงินสดหลักล้านบาท โดย เฟซบุ๊ก ของบอส ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ได้ถ่ายคลิปบรรยากาศในฮอลล์ก่อนเริ่มงานคอนเสิร์ตของอิงฟ้า ที่มีแฟนคลับอิงฟ้านำของขวัญมามอบให้ ทั้งดอกไม้ ตุ๊กตา และยังมีทองคำแท่งและเงินสดที่ทำเป็นรูปร่างต่างๆแบบสุดอลังการ ณวัฒน์โพสต์ว่าแฟนคลับเปย์หนัก เงินสดกว่า สาม ล้านบาทให้อิงฟ้าในงาน The Grand Concert อิงฟ้ามหาชน สอง นอกจากนี้เพจแฟนคลับอย่างเป็นทางการของอิงฟ้าก็ได้แจ้งว่าจากบ้านหลักอิงฟ้า ทองคำแท่ง สิบ บาท เลเซอร์ภาพที่ฟ้า และเลเซอร์มหาชน สอง จำนวนเงิน สามแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสาม บาท สิบห้า สตางค์ ปราสาทเงินจำนวนเงิน หนึ่ง ล้านบาท รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นหกพันสามร้อยสาม บาท สิบห้า สตางค์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ